ในนามของคณะกรรมการขับเคลื่อนดำเนินงานโครงการตลาดประชารัฐ อำเภอภูเพีย ของกระทรวงวัฒนธรรม เป็นการเปิด อนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นไม่ให้สูญหาย
ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่ทางรัฐบาลนะครับได้พยายามที่จะ
รูปแบบกลองล่าง วงลูกทุ่งสี่เบาไทยนะครับ
มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดทุกวันนี้มันก็อย่างของเราชายแดนก็ยังไม่เปิดนะครับก็ยังจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องค้าขายภายในประเทศ นะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้เขามีช่องทางการตลาดนะครับในการจำหน่ายนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องเราในแถบนี้ก็จะได้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับในสินค้าที่ ราคา ไม่แพงมากนักนะครับก็สามารถที่จะ เพื่อการอุปโภคบริโภคได้